ถล่มเละผู้ใหญ่บ้านมือปราบนักพัฒนา ตายคู่สองศพพร้อมเมีย มือสังหารชุดพลางนับสิบ ซุ่มกายข้างสวนยาง ซันโวด้วย M79 แล้วซ้ำด้วย M16 นับร้อยนัด ผู้ใหญ่ยังสวมวิญญาณนักสู้ งัด 9 มม. ออกมารัวใส่หมดแม็ก ตำรวจบอกหักล้างกันเอง แต่ลูกปฏิเสธเสียงกล้าน คนมีสีบงการฆ่า นับว่าเป็นรายการฆ่ากันตาย ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ของจังหวัดนครศรีธรรมราช นั่นก็คือรายการดับผู้ใหญ่บ้านนักพัฒนา ตายคู่สองศพพร้อมเมีย เพราะทั่วทั้งเมืองนคร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวอำเภอฉวาง หมู่บ้านคลองจันดี ต่างก็รู้จักและคล้ำเกรง ในชื่อเสียงของผู้ใหญ่พัฒนาดี เพราะเขาผู้นี้ นอกจากจะเป็นหนึ่งเดียวในดวงใจ ผู้ซึ่งกลุ่มเศรษฐกิจการค้าสวนยาง ในเขตบ้านคลองจันดี อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว เขายังมีชื่อเสียง ในด้านการเป็นผู้ใหญ่บ้านนักพัฒนา จนได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญตราต่างๆมากมาย ซึ่งเป็นที่กล่าวขวัญถึงกันอย่างมาก ทั้งในด้านความดี และความเป็นผู้มีอิทธิพลคนหนึ่ง ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนี้ เหตุการณ์ทั้งหมด ถูกกำหนดให้เกิดขึ้น เมื่อค่ำคืนของวันที่ 8 พฤษภาคม 2528 เมื่อทั่วทั้งอำเภอฉวาง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขตตำบลบ้านคลองจันดีนั้น เกิดไฟฟ้าดับสนิทไปทั่วเมือง มีคนจงใจให้มันเกิด อันเขตบ้านคลองจันดีนั้น ก็อย่างที่ชาวเมืองนครรู้ๆกันอยู่แล้วว่า เป็นศูนย์กลางแห่งการค้ายาง หรือศูนย์กลางแห่งสวนยางภาคใต้เลยก็ว่าได้ เพราะพื้นที่ดังกล่าวนั้น เป็นป่าสวนยางลึก ตลอดแนวสองข้างทางที่ผ่านไปเห็น จะพบแต่สวนยางเรียงรายอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นผู้คนในเขตพื้นที่นี้จึงนิยมเพาะปลูกต้นยางเอาไว้ กรีดยางนำมาขาย เป็นเครื่องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเป็นอย่างยิ่ง แล้วไอ้การกรีดยางนั้น มันก็ต้องออกไปกรีดกันในเวลากลางคืน ก่อนสว่าง จากนั้น จึงจะกลับมาดำเนินการต้มรีด เคี่ยว และตากยางออกให้เป็นแผ่นๆ เพื่อนำไปขายต่อยังตัวตลาดบ้านคลองจันดีนี้ และก็แน่นอนที่สุดว่า สิ่งหนึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุด สำหรับการดำเนินกิจการงานค้าอย่างนั้นก็คือ จำเป็นต้องมีไฟฟ้า เมื่อไม่มีไฟแล้ว ก็ไม่มีการกรีดยางเกิดขึ้น แทบจะเป็นการแน่นอน หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลตัวเมือง เกือบ100 กว่ากิโลเช่นนี้ ถ้าปราศจากซึ่งแสงไฟที่ส่องสว่าง ก็เหมือนกับบ้านเล็กในป่าใหญ่ดีๆนี่เอง เพราะสิงสาราสัตว์ โจรขโมย ผู้ร้าย พวกปล้น ย่อมออกมาเพ่นพ่าน ทั่วทุกหัวระแหงเป็นแน่แท้ ดังนั้นจึงไม่เป็นที่น่าแปลกใจเลยที่คนในหมู่บ้านคลองจันดีนี้จะต้องอยู่กันแบบชนิดตัวใครตัวมัน ต่างคนต่างดูแลทรัพย์สินและช่วยตัวเองเพื่อป้องกันโจรผู้ร้ายที่อาจเข้ามาเยี่ยมกลาย จับตัวใครต่อใครในครอบครัวเอาไปเป็นเหยื่อฆ่าไถ่อย่างที่มีให้เห็นผ่านๆมา ก็เป็นไปได้ ตัวอำเภอฉวางหรือเขตโรงพักฉวาง ซึ่งเป็นสถานีตำรวจประจำพื้นที่ในหมู่บ้านนี้นั้นมันก็อยู่แสนจะห่างไกลเกินไป กว่าที่จะระดมกำลังเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเข้ามาช่วยเหลือใดๆได้ เมื่อครั้งคราใดที่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นก็มีแต่เพียงป้อมยามเล็กๆซึ่งบรรจุด้วยจ่าแก่ๆกับพลตำรวจหนุ่มๆอีก 2-3 นายเท่านั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าคิดและน่าที่จะไตร่ตรองดูให้ดีจากผู้มีวิจารณญาณซึ่งทำหน้าที่ปกครองดูแล ให้ความสุขแก่ชาวประชา ผู้อยู่ในเขตพื้นที่นี้เป็นอย่างยิ่งสำหรับในคืนวันเกิดเหตุนั้นก็เช่นกัน ถ้ากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจมีเพียงพอที่จะออกตรวจตราขับรถวิ่งวนเวียนภายในเขตพื้นที่รับผิดชอบแล้วเหตุการณ์ร้ายแรงระดับฆ่าโหดถล่ม M79 M16 สองผัวเมียผู้ใหญ่บ้านพัฒนาเศรษฐีใหญ่หมู่บ้านคลองจันดีนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เวลา 19 นาฬิกาเศษของคืนวันนั้น นายพัฒนาหรือหว่าหิน ริสุขุมานอายุ 51 ปี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลไสร่าอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชกำลังขับรถปิกอัพยี่ห้อดัสสันสีครีมหมายเลขทะเบียนนหนู 5319 นครศรีธรรมราชพร้อมกับนางอุสาริสุขุมาน ภรรยาวัย 40 ปี ขับมาตามถนนสายจันดีพิปูนเขตอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งคู่สามีภรรยาคู่นี้ต่างก็เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนเมืองนคร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในหมู่บ้านคลองจันดีเขตอำเภอฉวางอำเภอพิปูน ว่าเป็นผู้มีฐานะระดับเศรษฐีผู้มีอันจะเหลือกินผู้หนึ่ง ทั้งคู่ประกอบอาชีพเป็นพ่อค้ารับซื้อยางพารา และทั้งยังเป็นเจ้าของสวนยางเองด้วยกว่าพันไร่ เป็นเจ้าของห้องอาหารสนุกเกอร์เป็นผู้ดูแลสมาคมฌาปนกิจชาวสวนยางคลองจันดี และเจ้าของสมาคมพาณิชย์จีนชาวจันดี สองสามีภรรยาคู่นี้กำลังนั่งอยู่ในรถปิกอัพคู่ใจ มุ่งหน้าเดินทางกลับสู่บ้านซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่ 3 ตำบลไซร่าอำเภอฉวาง ซึ่งบริเวณปากทางเข้าบ้านนั้นก็เป็นสวนยางทึบทั้งสองข้างทาง และก็ยังเป็นเนิน ซึ่งรถจำเป็นจะต้องชะลอความเร็วลงก่อนที่จะเลี้ยวเข้าไปยังทางเข้าบ้านด้วยเหตุที่ ไฟฟ้าในหมู่บ้านคลองจันดีนั้นดับสนิทมาตั้งแต่ตอนเย็นก่อนค่ำทั้งสองสามีภรรยาคู่นี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรีบเดินทางกลับบ้านก่อนที่เวลามันจะมืดค่ำมากไปกว่านี้ เพราะว่าก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่า โจรผู้ร้ายมันชุกชุมยิ่งกว่ายุงทุกคนอยู่กันอย่างตัวใครตัวมันเอาตัวรอดไปวันๆก็นับว่าบุญแล้ว เรื่องธุรกิจการที่จะติดต่อเรื่องการค้าขายอย่างนั้น จำเป็นต้องปล่อยวางเฉยไว้ก่อน ไว้พรุ่งนี้ให้ไฟมาหรืออาทิตย์ส่องก่อนนั่นแหละค่อยเจรจาซื้อขายว่ากันใหม่ ครั้นเมื่อรถปิกอัพของสองสามีภรรยาผู้มีนามว่าผู้ใหญ่พัฒนา และนางอุสาค่อยๆชะลอความเร็ว ขับเลี้ยวเข้าไปยังทางเข้าหมู่บ้านซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่3ตำบลไสร่าดังกล่าวนั่นเองพลันเหตุการณ์ร้ายแรงที่ไม่มีใครคาดฝันมาก่อนก็ได้อุบัติขึ้นทันทีเมื่อเสียงหวีดหวิวดังลอยผ่านแหวกอากาศออกมาจากกลุ่มสวนยางพาราข้างทางซึ่งหนาทึบและมืดทะมึนอยู่ มันค่อยๆแหวกอากาศพุ่งตรงมายังรถของสองผัวเมีย ที่นั่งคู่กันมาในตอนหน้านั้น เสียงมันดังวีดบรึม แม่นแล้วนั่นคือเสียงอาวุธสงครามชนิดร้ายแรงที่เรามีไว้สำหรับต่อสู้เพื่อทำลายรถถังมันคือปืน M79 และแน่นอนที่สุดทันทีที่ลูกแตกกระจายร้ายแรงนั้น ตกกระทบเข้ากับตัวถังรถของสองผัวเมียเศรษฐีใหญ่ แห่งบ้านคลองจันดี รถปิกอัพกระจ้อยร่อยก็หยุดกึกทันที ยางหน้าทั้งสองข้าง แตกระเบิดแบนแต่สมความตั้งใจของพวกคนร้ายที่ดักเฝ้ารอสังหารอยู่ ยังไม่ทันที่นายพัฒนาจะหันไปสั่งให้นางอุสาเมียรักหลบหนี หรือทำการตั้งหลักแต่อย่างใดเสียงหวีดหวิวก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ มันมาทางฝั่งตรงข้ามบ้าง และ 2-3 วินาทีต่อมา เสียงระเบิดก็ดังขึ้นมาอีกบรึมถูกซุ่มโจมตีแบบชนิดไม่มีปี่มีขลุ่ย หรือเสียงสัญญาณใดๆบอกล่วงหน้าเช่นนี้ผู้ใหญ่พัฒนาก็ไม่ฟังเสียง หรือรอให้ลูกระเบิดลูกที่3ต้องซ้ำตามมาอีกหน แกรีบเอามือกำชับไปที่เอวแล้วชักปืนขนาด9 มม.ออกมา พร้อมกระชากลูกเลื่อนออกและสาดกระสุนใส่ออกไปที่ศัตรูที่ซุ่มตัวเป็นหมาลอบกัด อยู่ในความมืดนั้นทันทีเปรี้ยงเปรี้ยง เปรี้ยงแต่ทันทีที่เสียงปืน จากปากกระบอกปืนของผู้ใหญ่พัฒนาถูกงัดออกมาตอบโต้กับฝ่ายตรงข้ามคราวนี้บรรดาหากกระสุนก็ถูกสาดซัดออกมาจากแมกไม้ทั้งสองข้างที่รถปิกอัพถูกสกัดให้จอด หยุดสงบนิ่งอยู่ทันที เสียงวีดบรึม ดังสลับกับหากระสุนของเสียงปืน M16 ที่สาดเข้าใส่รถของผู้ใหญ่พัฒนาและนางอุสาเมียรักโดดราวกับสงครามย่อยๆเกิดขึ้นก็ไม่ผิดมันดัง และได้ยินไปทั่วหมู่บ้านคลองจันดี ซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไปอีกประมาณ10 กิโลเมตรและดังลอยเข้าไปถึงหูของร้อยตำรวจเอกธนวัฒน์เจริญสุขหัวหน้าสพต.ไม้เรียงอำเภอฉวางจึงได้รีบวิทยุแจ้งเหตุร้ายให้พันตำรวจโทชรินทร์วิชัยดิษฐสารวัตรใหญ่สภ.ฉวางพันตำรวจตรีกฤษชัยจาตุรงคกุลสารวัตรสอบสวนร้อยตำรวจตรีเฉลยรักซ้อนนายร้อยเวรให้รีบนำกำลังรุดไปที่เกิดเหตุโดยด่วนเสียงปืน M16 ก็ยังคงส่งเสียงเปรี้ยงๆอยู่ประปราย ก่อนที่กำลังของฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้มีหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน และเมื่อกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดไปถึงอย่างที่เกิดเหตุ ภาพที่ได้เห็นก็คือสภาพศพของนายพัฒนาหรือหว่าหิน ริสุขุมานหรือที่รู้จักกันดีในหมู่คนเมืองคอนว่า ผู้ใหญ่พัฒนานั้นถูกยิงด้วยกระสุนปืนนานาชนิดเข้าที่ร่างกายจนพรุนทั่วนับรูไม่ถ้วนเต็มไปหมดนอนหงายตายสนิท คาอยู่ในรถปิกอัพคู่ชีพ คันที่แกขับมาคันนั้น โดยมีร่างของนางอุสาริสุขุมานผู้เป็นภรรยาสุดที่รักของผู้ใหญ่พัฒนาซึ่งต้องเรียกว่าเนื้อคู่กันจริงๆ เพราะถูกยิงตายด้วยหากระสุนปืนนานาชนิดเช่นเดียวกัน นอนตายอยู่เคียงคู่กับสามีอย่างน่าเวทนาสำหรับสภาพรถปิกอัพดัตสันสีครีมหมายเลขทะเบียนนหนู 5319 นครศรีธรรมราชซึ่งเป็นของผู้ใหญ่พัฒนานั้นไม่ต้องพูดถึงเพราะเละตุ้มเป๊ะพรุนยับทั้งคันไม่ว่าจะจากแรงระเบิดจากเครื่องยิงรถถัง M79 หรือว่าจากอาวุธสงคราม M16 สิ่งเดียวที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นก็คือ รูที่พรุนทั่วคันรถไปหมดมันอะไรกันนี่ทำไมถึงต้องมีการฆ่ากันตาย ด้วยวิธีการที่สุดหฤโหดเช่นนี้ ถล่มกันชนิดเละทั้งคนทั้งรถพังยับกันไปเลยข้างหนึ่งนี่มันต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาธรรมดา ฆ่าล้างแค้นหรือชิงทรัพย์เป็นแน่แท้ พันตำรวจตรีกฤษณชัยสารวัตรสอบสวนสภ.ฉวางเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุเปิดเผยว่า ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าผู้ตายนั้นก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่าเป็นคนมีอันจะกินระดับเศรษฐีและเป็นผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งในเขตอำเภอฉวางโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตบ้านคลองจันดีนี้ผู้ใหญ่พัฒนาแกเป็นคนดังครับ เป็นเจ้าของกิจการหลายอย่าง และที่สำคัญคือเป็นเจ้าของสวนยาง นับพันๆไร่ในเขตพื้นที่นี้ ในที่เกิดเหตุนั้นเราเก็บปลอกกระสุนปืน M16 ได้นับเป็นร้อยๆปลอกทีเดียว แล้วปลอกกระสุนปืนยิงรถถัง M79 อีก4ปลอกและหัวกระสุนปืน M79 ที่ยังไม่ได้ระเบิดอีก1ลูกมันยังไม่ครบวงจรครับมันก็เลยไม่ระเบิดเราต้องรีบเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเด็กๆเกิดเดินไปเจอแล้วตุ้มขึ้นมาลำบากอีกส่วนทางด้านสาเหตุนั้นความจริงแล้วผมเองก็ไม่อยากจะเปิดเผยเท่าไหร่ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วครับว่าผู้ใหญ่พัฒนานี่แกเป็นคนมีอิทธิพลในพื้นที่นี้พอสมควรเรียกว่ากลุ่มเศรษฐกิจในเขตบ้านคลองจันดีนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้คือชาวสวนยางต้องนำยางไปขายให้กับแกเพียงผู้เดียว แต่เรื่องสำคัญมันอยู่ตรงนี้ตรงที่ว่าเมื่อก่อนหน้าที่ผมจะเดินทางมารับตำแหน่งสารวัตรสอบสวนที่นี่ผู้ใหญ่พัฒนาแกเคยมีเรื่องมีราวเคยถูกดักถล่มแบบนี้ถึง3ครั้ง3คราวมาแล้วแต่แกก็รอดตายมาได้ทุกครั้ง ในครั้งนี้ที่แกตายเชื่อว่าเพราะแกพลาด โดยปกติแล้วแกจะมีสมุนนั่งรถคุ้มกันไปด้วยอีก2คันรถนะครับแต่คราวนี้แกไปคนเดียวเลยเดท สาเหตุนั้นก็คงจะมาจากเรื่องเดิม ที่เคยไปมีเรื่องกับผู้ใหญ่บ้านคนเก่า ที่หมู่ที่4ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วย้ายเข้าไปอยู่กรุงเทพนานแล้วเรื่องก็มีอยู่ว่าผู้ใหญ่พัฒนาแกลงสมัครกำนันแล้วไม่ได้ แต่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4ส่งคนลงแข่งขันด้วย แล้วได้เป็นกำนันผู้ใหญ่พัฒนาแกก็เลยแค้นรอต่อมาอีกไม่นาน ก็พาตำรวจบุกเข้าจับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4คนดังกล่าวที่บ้านเลยเพราะว่าพี่แกตั้งบ่อนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4คนนั้น ก็เลยถูกปลดผู้ใหญ่พัฒนาก็เลยได้ตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านแทน แล้วคราวนี้ก็มีรายการตามล้างตามยิงกันอยู่เรื่อยๆอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4ก็มาแจ้งความว่าถูกผู้ใหญ่พัฒนาตามยิงผู้ใหญ่พัฒนาก็มาแจ้งความว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่4ตามมาฆ่าเรื่องมันก็ยุ่งยุ่งอีรุงตุงนางคาราคาซังกันอยู่แต่ต่อมาอยู่ๆผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4คนนั้น ก็เลยย้ายครอบครัวและตัวเองไปอยู่ที่กรุงเทพให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวไป เรื่องนี้นี่ผมฟังเขามาอีกต่อหนึ่งนะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆนั้นเท่าที่สืบทราบก็มีอีก2เรื่องคือขัดผลประโยชน์กับบุคคลระดับเจ้าพ่อแห่งอำเภอพิปูนและบ้านคลองจันดีนี้อีกคน คนคนนี้ เขาก็ค้าขายยางเหมือนกันจะจริงเท็จอย่างไรยังไม่ทราบได้ส่วนเรื่องสุดท้ายก็เรื่องใบปลิวที่ลงชื่อจากกลุ่มผู้อ้างตัวว่าเป็นกลุ่มหนุ่มสาวจันดี ซึ่งมีใจความว่าจะล้างพวกผู้มีอิทธิพลในเขตบ้านคลองจันดีนี้ให้หมด เรื่องแบบนี้ผมว่ามันก็ต้องรอสืบกันต่อไปนะครับจะมาสรุปผลกันในเร็ววันนี้คงไม่ได้แน่เพราะอาวุธที่คนร้ายใช้นี้ก็เป็นอาวุธสงครามที่มีอานุภาพร้ายแรงทั้งสิ้นด้วย ผมก็รีบสืบแล้วส่งเรื่องให้ท่านสารวัตรใหญ่และท่านพันตำรวจเอกยุทธนาไทยภักดีผู้กำกับได้รับทราบโดยเร็วครับทางด้านญาติของคนตายนายสมพรริสุขุมานลูกชายคนที่3ของตระกูลริสุขุมานได้เปิดเผยถึงความในใจที่เกี่ยวข้องกับการตายของผู้ใหญ่พัฒนาและนางอุสาริสุขุมานผู้เป็นพ่อและแม่ว่ามันมีการวางแผนไว้เป็นอย่างดีพวกมันมีด้วยกัน3ชุด ชุดหนึ่งติดตามรถพ่อผมอีกชุดหนึ่งดักซุ่มรอสองข้างทางเข้าบ้านและอีกชุดหนึ่งคอยคุ้มกันถ้าเกิดมีฝ่ายพ่อผมเกิดหลงเข้ามาช่วย ผมรู้ดีเพราะว่าในเขตระหว่างที่เกิดเหตุนั้นได้มีรถบรรทุกอิฐก่อสร้างวิ่งไม่รู้อิโหนอิเหน่นำอิฐมาส่งในอำเภอฉวางก็เลยถูกชุดคุ้มกันของมันซัดเอาด้วย M16 รถพังไปทั้งแถบแล้วคนขับก็ยังร่อแร่อยู่ที่โรงพยาบาลในตัวเมืองนครเลย ผมเป็นลูกชายคนที่3พี่สาวคนโตอยู่กรุงเทพพี่ชายคนรองอยู่หาดใหญ่ ผมคุมกิจการค้าดูแลเรื่องสวนยางแทนพ่อแม่อยู่ที่นี่ ส่วนอีก3คนเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้น ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยหรอกในวันเกิดเหตุคุณพ่อกับคุณแม่ผม ออกมาจากการดูแลกิจการร้านอาหารสนุกเกอร์ ที่ตัวตลาดจันดีนี่กำลังจะเดินทางกลับบ้าน มันน่าสังเกตไหมว่าทำไมวันนั้นไฟฟ้ามันถึงได้ดับทั้งวัน มันมีการวางแผนกันมาอย่างดีพ่อผมพกปืนประจำมันก็รู้ มันถึงถล่มด้วย M79 แล้วจึงซ้ำด้วย M16 ยิงพรุนทั้งคนทั้งรถทั้งสองข้างทางเลยไอ้บัดซบพวกนี้มันจะเป็นใครได้ใครล่ะที่มีอาวุธปืนสงครามใช้กันได้เกลือกันแบบนี้ไอ้พวกนี้มันเคยมาเรียกเงินค่าคุ้มครองพ่อผมมาครั้งหนึ่งแล้วแต่พ่อผมไม่ยอมให้มันก็มีจดหมายมาขู่บ้างดักซุ่มยิงบ้างพ่อผมก็ไม่เคยกลัวนี่มันเล่นกันถึงขนาดนี้ แล้วคอยดูกันต่อไป พ่อผมตายไปแล้วแต่ผมยังอยู่ คอยดูกันต่อไป พ่อผมเป็นคนดีครับเป็นผู้ใหญ่บ้านซึ่งได้รับรางวัลดีเด่นแทบจะทุกปีเมื่อปีกลายก็เพิ่งจะได้รับรางวัลล่าสุดเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตรียาภรณ์มงกุฎไทยซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของบรรดาผู้ใหญ่บ้านด้วย นอกจากนั้นก็มีเหรียญพิทักษ์เสรีชน เพราะพ่อผมเป็นอส.ด้วย เหรียญนิวัฒน์เหรียญของสมเด็จพระเทพเหรียญของสมเด็จย่าเรื่องผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่หรือเรื่องกลุ่มหนุ่มสาวอะไรโน่นผมไม่เชื่อหรอกแต่ผมก็ไม่ไว้ใจใครอีกแล้วทั้งสิ้นตอนนี้ก็สั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมรับมืออยู่แล้วทุกรูปแบบมันเล่นกันแรงแบบนี้ก็ต้องระวังตอนนี้ทางเราทุกคนก็เสียใจกันอยู่ญาติญาติพี่ๆน้องๆทุกคนต่างก็มาร่วมงานนี้กันด้วยเรื่องแบบนี้ผมยอมไม่ได้อยู่แล้ว พ่อผมต้องไม่ตายฟรีแน่ ครับเรื่องนี้รับรองว่าเห็นทีจะไม่จบง่ายๆแน่และก็เห็นทีว่า จะต้องเป็นเรื่องที่มันและใหญ่โตระดับจังหวัดอีกเรื่องหนึ่งทีเดียวเพราะว่าผู้ตายนั้นก็ไม่ใช่คนธรรมดาเป็นถึงผู้ใหญ่บ้าน เหรียญตรามากมายแล้วก็มาตายคู่กับเมียทีเดียวสองศพแบบนี้แถมยังถูกถล่มฆ่าตาย ด้วยอาวุธสงครามที่ร้ายแรงอีกด้วย มันต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่ลึกๆเป็นแน่แท้ แต่ที่มันที่สุดก็เห็นจะเป็นคำพูดในประโยคสุดท้าย ของนายสมพร ผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของผู้เป็นพ่ออย่างแน่ชัดว่า พ่อผมตายไป แต่ผมยังอยู่คดีนี้รับรองว่า ตำบลบ้านคลองจันดีอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชศูนย์รวมแห่งการค้ายางเมืองนคร จะต้องมีเหตุการณ์ถล่มล่าตามฆ่ากลุ่มมือปืนสังหารผู้ใหญ่เหรียญตราเกิดขึ้นอีกแน่นอน ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ